เมื่อคุณพ่อชาวอเมริกันวัย ห้าสิบห้า ปี รู้ว่าลูกชายสุดที่รักได้มาใช้ชีวิตสุดเหวี่ยงในประเทศไทย เขาก็ไม่รอช้าที่จะตีตั๋วและเดินทางข้ามโลก เพื่อมาสัมผัสประเทศไทยด้วยตาของตัวเอง เรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปรับชมกันได้เลย แต่ก่อนไปรับชมทางช่องต้องขอขอบคุณข้อมูลจากต้นคลิปด้วยนะครับสวัสดีครับ นี่คือเรื่องราวการเดินทางมายังประเทศไทยครั้งแรกของชายชาวอเมริกันวัย ห้าสิบห้า ปี หลังจากที่เขารู้ว่าลูกชายของเขาอย่างเจ้าของช่องแวนบอยได้เดินทางมาใช้ชีวิตอยู่ในประเทศไทย และเขากำลังใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในจังหวัดเชียงใหม่ คนเป็นพ่ออย่างเขาก็ลงทุนซื้อตั๋วเดินทางจากอเมริกามาที่ประเทศไทยในทันที และในการเดินทางครั้งนี้ เขาใช้เวลาเดินทางกว่า ยี่สิบ ชั่วโมง เขาบอกว่าการเดินทางจะยากลำบาก แต่มันก็ผ่านมาได้ด้วยดี เขาไม่รู้สึกเหนื่อยเลย แต่เขาก็ต้องการที่อยากจะนวดแผนไทย นี่คือความต้องการแรกหลังจากที่เขามาถึงที่เชียงใหม่ และในระหว่างเดินทางไปยังที่พัก ลูกชายได้ถามเขาว่า ตอนนี้เขารู้สึกกังวลอะไรหรือเปล่า เขาตอบว่าตอนนี้เขารู้สึกสบายใจมากกับที่นี่ เขารู้สึกปลอดภัยมากกว่าตอนที่เขาอยู่ที่ฮ่องกงเสียอีก และก่อนถึงที่พัก พวกเขาก็ได้แวะซื้อน้ำปั่นกับแม่ค้าท้องถิ่น ซึ่งเมนูที่คุณพ่อชาวอเมริกันคนนี้เลือกทานก็คือ น้ำแตงโมปั่น ซึ่งเขาบอกว่าน้ำปั่นนี้มันออร์แกนิกสุดๆ เขาชอบมันมาก จากนั้นทั้งสองก็ได้ไปแวะทานข้าวที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง โดยเมนูที่พวกเขาเลือกทานในวันนี้ก็คือกะเพราไก่และไก่ทอดกระเทียม นี่ถือว่าเป็นเมนูมื้อแรกหลังจากที่เขาลงเครื่องมายังประเทศไทย และเขาจ่ายอาหารในราคาแค่จานละ ห้าสิบ บาทเท่านั้นถือว่าถูกมากๆ จากนั้นพวกเขาก็แวะไปแลกเงินกันต่อ ก่อนจะนั่งรถตุกๆเพื่อไปยังที่พักที่เขาจองไว้ ซึ่งการเดินทางครั้งนี้พวกเขาตื่นเต้นกันมาก และดูเหมือนว่าคุณพ่อวัย ห้าสิบห้า ปี เขาจะ enjoy กับการนั่งรถตุกๆสุดๆเลยครับ และเมื่อพวกเขามาถึงที่พักที่ลูกชายของเขาเลือกให้ กลับดูเหมือนว่าเขาจะไม่ค่อยพอใจกับที่พักที่ลูกชายเลือกให้สักเท่าไหร่ครับ เขาบอกว่าพอเขาเห็นพื้นที่แล้ว เขารู้สึกเหมือนอยู่ในคุก จนสุดท้ายเขาต้องเปลี่ยนที่พักไปยังโรงแรมอีกแห่งหนึ่ง ที่ใกล้กับสนามกอล์ฟมากยิ่งขึ้น เมื่อถึงโรงแรมทางลูกชายก็ดูตื่นตาตื่นใจเอามากๆ เขาบอกว่าเขาไม่อยากเชื่อเลยว่าโรงแรมแห่งนี้จะมีราคาแค่ สามสิบห้า เหรียญมันมีทั้งสระว่ายน้ำแถมมีบ่อปลาคาร์ฟขนาดใหญ่มันดูดีมากๆ และเย็นวันนั้นพวกเขาก็ได้สั่งอาหารง่ายๆมาทานกัน คนเป็นพ่อบอกว่าไก่ในประเทศไทยมันน่องเล็กแต่เนื้อเยอะ เขาคิดว่าไก่หกปีกที่เขากำลังทานอยู่นี้ราคาประมาณเจ็ดเหรียญ แต่ทางลูกชายก็ได้บอกความจริงว่าไก่ที่เขากำลังทานอยู่นี้ราคาแค่หกสิบบาทไทยหรือแค่สองเหรียญเท่านั้น ซึ่งมันถูกมากครับในขณะที่คนเป็นพ่อก็นั่งฟังพร้อมกับทานไก่อย่างอร็ดอร่อยถึงขนาดที่ว่าเขาไม่จิ้มน้ำจิ้มที่แถมมาให้เลยด้วยซ้ำ ต่อจากนั้นพวกเขาก็ได้นั่งวินมอเตอร์ไซค์ไปยังสปา ซึ่งนี่เป็นการเดินทางด้วยรถมอเตอร์ไซค์ครั้งแรกของชายวัย ห้าสิบห้า ปีคนนี้ครับ เขาทั้งรู้สึกตื่นตาตื่นใจตื่นเต้นและกลัวไปในเวลาเดียวกัน ในขณะที่ลูกชายก็หัวเราะชอบใจที่ได้เห็นผู้เป็นพ่อรู้สึกหวาดกลัวขณะที่นั่งบนเบาะท้ายรถมอเตอร์ไซค์ ในวันต่อมาในขณะที่พวกเขาหามื้อเช้าทานกัน ทางด้านลูกชายเขาบอกว่าก่อนที่พ่อของเขาจะมาที่ประเทศไทยเขาคิดไว้ว่าประเทศไทยจะเป็นประเทศที่ยากจนและเต็มไปด้วยผู้คนที่ดิ้นรนเอาชีวิตรอด แต่เมื่อพ่อของเขามาถึงประเทศไทย แล้วกลับพบว่าจริงๆแล้วประเทศไทยเป็นประเทศที่ทันสมัยและสะดวกสบายมากๆ มันเป็นช่วงเวลาแห่งความสุข จากนั้นทั้งสองก็ได้ไปยังร้านนวดแผนไทย และในการนวดนั้นมันก็สบายถึงขนาดที่คนเป็นพ่อหลับไปหลังจากโดนนวดภายในไม่กี่นาทีต่อมาพวกเขาก็ไปชมตลาดท้องถิ่นและได้ทานอาหารไทยอย่างเมนูข้าวเหนียวมะม่วงครับ ผัดซีอิ๊วทะเลแล้วก็ผัดเปรี้ยวหวาน อาหารในวันนี้พวกเขาบอกว่ามันอร่อยถึงขนาดเลียจานได้เลย และราคามันก็ถูกจริงๆ ไม่น่าเชื่อเลยว่าทั้งหมดที่เขาทานไปในวันนี้จะราคาแค่ สองร้อย บาทเท่านั้น และหลังจากทานข้าวเสร็จพวกเขาก็เลือกที่จะทานโรตี และน้ำผลไม้ปั่นทานต่อ และทางช่องต้องบอกกับคุณผู้ชมก่อนนะครับว่าคุณพ่อวัย ห้าสิบห้า ปีท่านนี้ ตั้งแต่เขามายังประเทศไทยเขาได้ทานน้ำผลไม้ปั่นไปมากกว่า ห้า แก้วแล้ว ซึ่งเขาบอกกับลูกชายว่าเขาชอบสมูทตี้ผลไม้ในประเทศไทยมาก เพราะทานแล้วมันสดชื่น ในวันต่อมาในคลิปของหนุ่มอเมริกันคนนี้ เขายังได้มีการไปเที่ยวน้ำตกไปตีกอล์ฟออกกำลังกายในยิม และทำกิจกรรมอื่นๆอีกมากมายครับ รวมถึงการไปชมวัยรุ่นท้องถิ่นเล่นบาสเกตบอลด้วย และเขาก็ได้เดินเข้าไปถามชายคนหนึ่งว่า เขาสามารถพูดภาษาอังกฤษได้ไหม แต่คนไทยคนนั้นก็บอกว่าเขาพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ เจ้าของคลิปเขาก็ได้พูดเกี่ยวกับการพูดภาษาอังกฤษในประเทศไทยว่า เขาจะไม่เดินเข้าไปคุยกับผู้คนแบบนี้อีกแล้ว เพราะสิ่งที่คนอื่นพูดว่าประเทศไทยชอบคนขาว มันไม่ใช่ความจริงเลย ทั้งที่เขาพยายามคุยกับคนไทยหลายๆคน แต่คนไทยก็ไม่ยอมคุยกับเขาเลยคนไทยทำเหมือนกับว่าพวกเขาไม่อยากคุยกับชาวต่างชาติ คนไทยอยากแบ่งแยกจากฝรั่ง คนไทยต่างจากชาวฟิลิปปินส์ คนฟิลิปปินส์มักจะชวนให้ต่างชาติทำกิจกรรมกับพวกเขา แต่ในประเทศไทยการที่ต่างชาติจะเชื่อมโยงกับคนในท้องถิ่นมันยากมาก นี่คือความแตกต่างที่ยิ่งใหญ่ระหว่างฟิลิปปินส์กับประเทศไทย และนั่นจึงเป็นเหตุผลทำไมเขาถึงรักฟิลิปปินส์มากนอกเหนือจากชายหาดน้ำตกและความเขียวขจี แต่เขาก็รักประเทศไทยด้วยเหตุผลที่แตกต่างกัน เขาหวังว่าคนไทยจะชอบเขา เพราะเขาชอบคนไทย แต่สุดท้ายก็ไม่เหมือนคนฟิลิปปินส์เลย ไม่มีคนไทยคนไหนแสดงความรักและชื่นชมฝรั่งได้ดีเหมือนคนฟิลิปปินส์ สำหรับหลายคนที่คิดว่าฟิลิปปินส์นั้นอันตราย จากข้อมูลที่เคยได้รับมา เขาอยากบอกว่ามันเป็นข้อมูลที่ผิด จริงๆแล้วประเทศฟิลิปปินส์ปลอดภัยมาก ปลอดภัยพอๆกับประเทศไทย และผู้คนก็เป็นมิตรมากแต่แนะนำอย่าไปที่มะนิลา เพราะที่นั่นมันไร้สาระมาก จากนี้เรามาลองฟังความคิดเห็นของชาวต่างชาติที่เข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นในคลิปของหนุ่มอเมริกันคนนี้กันบ้างนะครับ โดยความคิดเห็นแรกเขาได้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับความปลอดภัยในฟิลิปปินส์ว่า ฟิลิปปินส์ยังไม่ปลอดภัยขนาดนั้น เมื่อเร็วๆนี้ยูทูบเบอร์ชาวอเมริกันถูกลักพาตัวและถูกฆ่าในฟิลิปปินส์ อีกคนก็แสดงความเห็นว่าหวังว่าในฟิลิปปินส์มันจะไม่เหมือนที่ฉันได้ยินมานะว่ายูทูบเบอร์ถูกฆ่าและลักพาตัวไปเมื่อไม่นานมานี้มันเศร้ามาก ความเห็นต่อไปบอกว่าเยี่ยมมาก ฉันดูมาสักพักแล้ว คุณพูดถูกเกี่ยวกับฟิลิปปินส์ คนฟิลิปปินส์เป็นคนที่น่าทึ่งและวิเศษมาก ฉันจะกลับไปฟิลิปปินส์ในอีกไม่กี่สัปดาห์นี้ ฟิลิปปินส์เป็นสถานที่โปรดของฉันบนโลก จากนั้นก็ได้มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นว่าฟิลิปปินส์ยังไม่ปลอดภัยขนาดนั้น เมื่อเร็วๆนี้มียูทูบเบอร์ชาวอเมริกันถูกลักพาตัว ต่อมาเจ้าของความคิดเห็นก่อนหน้าก็ตอบกลับว่า แน่นอนในฟิลิปปินส์ยังมีบางพื้นที่ที่คุณไม่ควรไปและควรหลีกเลี่ยงโซนสีแดง โซนห้ามเข้า แต่ส่วนที่อื่นก็ยังปลอดภัยมาก ความเห็นต่อไปนะครับเป็นของคนไทยเขาได้บอกว่า คนไทยเคารพพื้นที่ของผู้คน แต่ไม่ได้หมายความว่าพวกเขาไม่เป็นมิตร เมื่อคุณรู้จักพวกเขา พวกเขาจะปฏิบัติต่อคุณเหมือนคนในครอบครัว อีกความเห็นบอกว่า คนไทยส่วนใหญ่พูดภาษาอังกฤษไม่ได้ มันเป็นอุปสรรคทางภาษา คนไทยคนต่อไปบอกว่า บางทีคนไทยที่คุณพบอาจรู้สึกว่าภาษาอังกฤษของพวกเขาไม่ดีพอ ดังนั้นพวกเขาจึงเลือกที่จะไม่คุยกับคุณ และบางทีการที่คุณไม่สวมเสื้อก็อาจทำให้พวกเขารู้สึกสงสัยเกี่ยวกับคุณ แนะนำให้คุณลองใส่เสื้อยืดสักตัว ความคิดเห็นต่อไปบอกว่า คนไทยพวกเขารักคุณ ทีมบาสเกตบอลพวกเขากำลังฝึกซ้อม และผู้ชายที่คุณกำลังเข้าไปคุยด้วย เขาเป็นโค้ชที่ฟุ้งซ่านและไม่สามารถคุยกับคุณได้ ความคิดเห็นต่อไปบอกว่า ลดช่องว่างในการใช้ภาษาเพื่อเชื่อมต่อกับคนไทยในท้องถิ่น คือกุญแจสำคัญเพื่อการสื่อสารที่ราบรื่นยิ่งขึ้น ความเห็นต่อไปบอกว่า ฉันมาจากมะนิลาฟิลิปปินส์ แต่ตอนนี้ฉันอาศัยอยู่ในสหรัฐอเมริกาที่รัฐอาร์คันซอ และที่คุณพูดมันถูกต้อง ฉันบอกผู้คนที่นี่ว่าถ้าคุณไปฟิลิปปินส์อย่าอยู่ในมะนิลาเด็ดขาด แนะนำให้ไปที่เกาะต่างๆแทน ความคิดเห็นต่อไปบอกว่า ฉันเห็นด้วยกับพ่อของคุณว่าพื้นคอนกรีตทำให้ฉันนึกถึงคุก ฉันหมายถึงพ่อของคุณแก่แล้ว และนี่เป็นครั้งแรกของเขาที่ประเทศไทย เขาสมควรได้รับห้องพักที่ดีในทริปแรกของเขา ฉันกำลังจะย้ายไปประเทศไทยในอีกไม่ถึงสองสัปดาห์ที่จะถึงนี้ ความเห็นต่อไปบอกว่าฉันดีใจที่เห็นคุณติดต่อกับพ่อของคุณในประเทศไทยในที่สุด ฉันแทบรอไม่ไหวที่จะเห็นคุณสองคนสำรวจประเทศไทยด้วยกัน ฉันตื่นเต้นที่ได้เห็นพ่อของคุณออกจากยุโรป และสนุกกับชีวิตใหม่ของเขา ความเห็นต่อไปบอกว่า พ่อของคุณสุดยอดมาก ฉันชอบที่จะได้เห็นปฏิกิริยาครั้งแรกทั้งหมดต่อทุกสิ่ง เขาแทบจะไม่สามารถพูดได้ในขณะที่เขากำลังกินปีกไก่เหล่านั้น และเขาทำตัวไม่ถูกเมื่อนั่งบนท้ายของรถสกูตเตอร์ ความคิดเห็นต่อไปบอกว่า เมื่อฉันเห็นป๊อปในช่องของคุณ ฉันกดติดตามทันที ฉันกับเขาอายุใกล้เคียงกัน ฉันแทบรอไม่ไหวที่จะได้เห็นการผจญภัยของคุณทั้งสองคน อีกสองปีฉันจะย้ายไปอยู่ในประเทศไทยอย่างถาวร ความคิดเห็นต่อไปบอกว่าฉันดีใจมากที่พ่อของคุณกำลังสนุกอยู่ที่นั่น ฉันอยากรู้ว่าเขาเกษียณจากอะไร ดีใจที่เขาได้ผ่อนคลาย ฉันจะไปประเทศไทยเพื่อผ่อนคลายเร็วๆนี้ ฉันอายุ ห้าสิบหก ปี ฉันกำลังจะออกจากอเมริกาแล้วเหมือนกัน ฉันอยากพักผ่อนในประเทศไทย อีกความเห็นนะครับบอกว่าพ่อของคุณเป็นคนตลก ฉันอยากทำสิ่งนี้กับพ่อของฉัน ตอนนี้กลับมาทำงานแล้วหลังจากกลับมาจากภูเก็ตและกระบี่เมื่อสองสัปดาห์ก่อน ฉันจะวางแผนกลับไปที่นั่นโดยเร็วที่สุด คุณคือแรงจูงใจของฉันในตอนนี้ และนี่ก็คือเรื่องราวที่แอดนำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะครับ คุณผู้ชมฟังแล้วมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไร คอมเมนต์แลกเปลี่ยนความเห็นไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ